คุยก่อนเกมนะครับทุกคนในเกมที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะออกไปเยือน arsenal นะ โดยความพร้อมของเวสต์แฮมจะไม่มีโทมัสซูเชกนะที่ติดโทษแบนแล้วก็เจ้าหนูเออร์ตี้ที่ได้รับอาการบาดเจ็บส่วนอารอนวาบิซาก้าลุ้นลุ้นว่าจะฟิตลงสนามทันไหมในคืนนี้นะ หลังจากที่เจ้าตัวนี้ได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะ ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริโอลาแบ็กซ้ายแบ็กขวาจะเป็นดียุกับคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะ เซนเตอร์สองคนจะเป็นแม็กคิวแมนจับคู่กับมาร์คโลปานอฟ ส่วนกลางรับจะเป็นมากัสซ่า กลางรุกจะเป็นลูคาปาเกต้าทำเกมร่วมกับมัทธิอุสเฟอร์นันเดสนะ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาเป็นจาร์ลอดโบเวนกับซัมเมอร์วิลนะ หน้าเป้าจะเป็นนิโคลัสคูฟุก สถิติที่น่าสนใจก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถบุกไปชนะ arsenal ได้ สอง ครั้งติดต่อกันนะทุกคน โดยชนะไป หนึ่งศูนย์ กับ สองศูนย์ นะ ส่วนภาพรวม ห้า นัดหลังสุดเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะ arsenal สาม แพ้ไปเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น คืนนี้ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนว่านูโน่ในการคุมทีมนัดที่ สอง นี้ จะสามารถคว้าชัยชนะให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของพวกเราได้หรือไม่